สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับพ่อค้าปาท่องโก๋ ในช่องอาทิตย์ CHANNEL นะครับ วันนี้ก็มาสวัสดีกันนะครับเช้าวันจันทร์ที่ยี่สิบสองนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบสองเนาะ นี่โฉมหน้าของแม่ค้าเรา นี่ นะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาตอบคำถามท่านผู้ชมหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องเกี่ยวกับแก้ว แก้วที่แม่ค้าตักน้ำเต้าหู้เนาะครับ มีท่านผู้ชมอยากรู้ว่าใช้เบอร์อะไรนะครับ ว่าแม่ค้าใช้เบอร์อะไรเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อค้าจะมาบอกนะครับเนาะว่าใช้เบอร์อะไร มันพ่อพ่อค้าดูแล้วนะครับ ผมดูแล้ว มันไม่มีเบอร์บอกให้ดูนะครับเนาะ แล้วก็ไม่รู้จะบอกกันยังไง ไม่รู้จะบอกกันยังไงพ่อค้าก็เลยมีตลับเมตรอยู่นะครับเดี๋ยวจะมา มาวัดให้ดูเนาะมาวัดให้ดูมากะให้ดูกันเป็นคร่าวๆนะครับ เผื่อจะได้เป็นแนวทางเนาะ <laughs> อย่าว่ากันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวนี่นะครับตลับเมตรเนาะ นี่นะฮะ เดี๋ยวพ่อค้าจะมาวัดให้ดูเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ เกือบเก้าเซนติเมตรนะครับเกือบนะฮะเนาะ ตีเป็นเก้าเซนติเมตรเลยก็แล้วกันครับเก้าเซนเนาะ ครับผม นี่นะครับความความกว้างนะครับของปาก ก็ความลึกของแก้วนะครับ ลึกของแก้วนะครับ จากตูดแก้ว จนถึงปากนะครับ ก็จะอยู่ที่ แปดเซนติเมตรนะครับท่านผู้ชม จะอยู่ประมาณนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางความกว้างนะครับเกือบเกือบเก้าเซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ ในความลึกก็ อยู่ที่ แปดเซนติเมตรนะครับ <coughs> คงจะกะกันถูกนะครับท่านผู้ชมเนาะ มันไม่มีเบอร์ให้พ่อค้าดูเนาะพ่อค้าก็ไม่รู้ ไม่มีความรู้ด้านนี้ด้วยกะก็ไม่ถูกครับว่าเบอร์อะไรเนาะ ก็เลยมาวัดให้ดูครับวัดกันให้ดูแบบเห็นๆกันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์วันที่ยี่สิบสองนะครับ พ่อค้าก็ปิดไฟละวันนี้วันจันทร์นะครับไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ นี่ก็เป็นตลาดเรา โล่งๆนิดนึงนะครับ เมื่อวานวันอาทิตย์นะครับคนเยอะหน่อยนะครับ นะครับ แม่ค้าก็ทำงานของแม่ค้าไป พ่อค้าก็ แอนเทเน่อยู่นี่นะครับ พ่อค้าหมดงานละ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ <coughs> ความกว้างก็อยู่ที่ เก้าเซนนะครับ เก้าเซนติเมตรเนาะ ความลึกนะครับ ความลึกของแก้วก็อยู่ที่แปดเซนนะครับเนาะ จากตูดนะครับ ตูด ตูด ก็แปดเซนนะครับ เอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับเนาะ ครับ ไอ้วันนี้ก็มีเรื่องมา มาตอบคำถามแค่เรื่องเดียวนะครับเนาะ เรื่องนี้ วันนี้ก็ ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็พ่อค้ากับแม่ค้าก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ